เฮ้ยวันสุดท้ายก็จะเปิดเทอมแล้ว เออ ฉันอยากไปเที่ยวบ้างจัง เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ห้ามออกไปจากที่นี่ ห้ามหนีออกไปจากโรงเรียน ห้าม อะไรนะ ห้ามออกไปเหรอ เออ ฉันว่าไม่น่าใช่แล้ว ฉันว่าฉันโดนขังเหรอ การเที่ยวของฉัน ไม่ โอ้ แต่ ฉัน ฉันจะออกไปไงดีอะ งั้น ต้องหาอะไรละกัน เออ โต๊ะ เราจะใช้ เฮ้ย มีเสียง มีเสียง ฉันจะต้อง ปกติเวลานี้ฉันจะเรียนดีก่อนดีกว่า อึดจ้ะ ที่นี่ที่ไหนกันนะเนี่ย ทำไมมันเหมือนแบบโรงงานอุตสาหกรรม โรงเรียนมีที่แบบนี้ด้วยเหรอ โอ้โห ข้างล่างมีหนาม ตกไปมีหวังตายแน่ๆเลย โอเค ไปก่อน มีลูกศร ทำไมคุณครูโรงเรียนนี้ถึงทำแบบนี้เนี่ย แบบมีลูกศรเหมือนให้หนีเลย โอ้ย อ้าว ตกอีก เฮ้อ โอเค สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Sukky Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Roblox Map Great Escape School นะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว อืม แล้วก็ต้องหนีไปตรงนี้ นี่มันช่องระบายอากาศ ฉันออกไปตรงนี้ได้ไหม แต่มันมีไฟแดงอยู่อะ คืออะไร แต่ว่าเราไปกันก่อนดีกว่า อืม นี่มีเหมือนจะเป็นลิฟต์ ฉันต้องขึ้นไป อ๋อ นี่ ลิฟต์ ปุ่มลิฟต์เหรอ กดแล้ว อ๋อ มันจะขึ้นไป อึ๊บ ขึ้นไปเลยครับ ขอบคุณแม่ครับที่มาส่ง โอเค เอ่อ โอ้โห ตาย ตกลงไปนี่มีหวัง แบบตายแน่ เฮ้ย อืม เหมือนเราจะต้องหาอะไรนะ อันนี้ก็ได้ ความจริงจะใช้อะไรก็ได้นะ เออ เอา เอาองศาให้ตรง องศาให้ตรง เออ เดี๋ยว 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 อึ๊บ นี่แหละ วาง อ่ะ แล้วก็ไป โอ้โห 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 ตก อ๋อ ตรงนี้ฉันต้องลงไป สไลเดอร์ได้ไหมเนี่ย <laughs> จะเลยลงไปเลย เออ เอ๊ะ ทำไมเหมือนฉันได้ยินเสียงเหมือนเสียงกรนเลย เสียงกรนจากคุณครูมั้ง กรนมาถึงนี่เลยเหรอ แล้วฉันอยู่ส่วนไหนเนี่ย เอ๊ะ โรงเรียนครูอยู่ในห้อง รีบหนีออกไปก่อนดีกว่า ก่อนที่ครูจะรู้ เออ ไปเออ แกจะไปไหน สวยแล้ว สวยแล้ว ครูผมไม่ได้ทำอะไรผิดนะ เฮ้ย กลับมาเรียนเลย ไม่ ไม่ ไม่กลับ เออ โอ้ ตรงนี้มี มีเหมือนจะเป็นห้องยิมด้วย ต้องไปหากุญแจสีแดง กุญแจสีแดง เฮ้ย ช่วยจับเด็กคนนั้นหน่อยที่วิ่งหนี เฮ้ย ไม่ ไม่กลับหรอก ไป กุญแจ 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 ได้ละกุญแจ เป็น red key โอเค ฮึบ ครูตามผมไม่ทันหรอกเฮ้ยหยุดทำไม เฮ้ย เปิดไขไขเอ้ยดีเข้าไปอุ้ย เฮ้ยมันเข้าไปได้ยังไงเนี่ยฉันต้องเปิดโอ้ยเปิดไม่ได้อีกกุญแจมันอยู่ข้างใน โอ้ก่อนไปเราต้องมาที่โรงยิมแห่งนี้ว่าแต่ข้างล่างเอ่อ ตกไปฉันไม่หวังตายแน่ๆเลยแต่ไปก่อนดีกว่า ฮึบมี อันนี้ก็จะเป็น บันไดที่ให้เราเนี่ยขึ้นไปข้างบน เพื่อจะไปเอ่อเอาตรงนี้ใช่ไหมโอเคมีที่เด้งหนึ่งด้วยโอ้โห โอ้โหอันนี้ต้องมีความแบบ อันนี้สูงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าตกนะ ปึ๊บอ่ะขึ้นไป อ่าโอเค ขึ้นมันโอ้โหหลังคาเลยเหรอ ที่เรามาถึงหลังคาแล้วสูงมากชีวิตจริงนี่ เขาจะทำไปทำไมเอ๊ะให้เขาไปก่อน ตรงนี้เหมือนจะกด เป็นเหมือน reset โอเคงั้นไปกันก่อนถ้ากระโดดนี่ตกลงไปแน่ๆเลย ถึงตอนนี้ฉันจะไม่ตายแสดงว่าฉันรอดละอึ๊บ กระโดดขึ้นไป ขึ้นไป อึ๊บไป โอเค ปีนขึ้นไปอืมแต่มือฉันนี่มันสั่นนี่เลยเฮ้ยอะไรนะห้าสิบหกคืออะไร ต้องโยนลูกบอลให้เข้าเหรอ ฉันไม่ค่อยเก่งบาสซะด้วยโอ้โหนี่เป็นไง เอาจริงๆปะ เหมือนมันไม่ใช่ลูกบอลน่ะ ลูกบอลมันจะเป็นอย่างอื่น ฮึบเข้าไปนี่นั่นแหละ ครูเดี๋ยว เออ เออปะไปก่อนนะครู เฮ้ยไปก่อนเร็ว เฮ้ยเจอตัวสักทีฉันเร็วกว่าอยู่แล้วล่ะโอ้โอ้เมื่อกี้มีการหมุนด้วย อือหือ ขอให้เด็กชาย Sukky โปรดมาเรียนด่วนไม่เรียนห้องไหนเปิดประตูห้องไหน เอออ๋อห้องนี้ว้ายครูมาครูมา โอ้ยมันเข้าไปได้ไงเนี่ยฉันต้องไปหากับดักใหม่ ฮะนี่ครูสร้างกับดักใหม่เองเลยเหรอ โอ้ตรงนี้มี ชุดบาสถึงจะไปได้นะ เออมันจะขึ้นมาจากทางไหนอะ เราต้องเล็งให้ดีแล้วก็ ไปเออเออเอา โยนอะไรเนี่ยเออ เสียงยังอันนี้อยู่เลย ฮึบโดนเออนั่นแหละ โอเค อ่ะขึ้นบันไดอีกแล้วตรงนี้มีอะไรไหมไม่มีปีนไปก่อนแล้วกัน โอ้โห มีลมแรงด้วยลมแรงมากอะไรอะไรโอ้โหเลเซอร์เลเซอร์มาเต็ม อื มา มาเต็มสีด้านเลย โอ้โห อึ๊บ เอ๊ะ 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 สุดท้าย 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 อึ๊บ ไป อึ๊บ เข้าท่ออีกแล้ว ทำไมที่นี่ท่อเยอะจัง เออ ไป เอ๊ะ โอ้โห โอ้โห ตก เจ็บเลย ถ้าข้างล่างนี้ฉันลงไปจะเป็นอะไรไหม อึ๊บ อึ๊บ ต้องไปทางไหนอะ เอาทางนี้สินะ โห ทำไมทางมันซับซ้อนจัง โห โอ้ เฮ้ย ที่นี่มัน อ๋อ ข้างในตรงนี้ ทางเมื่อกี้นี่ที่ฉันไป แล้วย้ายมาตรงนี้เหรอ โอ้ อุ๊ย ตรงนี้มีเครื่องดื่มชูกำลังด้วย ขอกินหน่อยละกัน ฮึบ โอ้โห รู้สึกมีพลังไวมาก โอ้โห แล้วดูรอบๆสิ มีแต่แบบสูงมาก โอ้โห ฮึบ ไป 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 โอ้โห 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 โอเค ไป โอ้ ฮึบ ไป กระโดด อื้อหือ ที่นี่สูงมาก คงไม่มีครูตามหลังเราใช่ไหม ตรงนี้ขึ้นไป เร็ว เออ โอ้โห เลย เหม็นเลย สีเขียวเลย นี่ เอ่อ มีนฮอลเหรอ อะไรเนี่ย ครู ครูทำอะไร แกต้องมาแข่งรถกับฉัน ทำไมอ่ะ มันเป็นหน้าที่ของลูกผู้ชาย เออ ก็ ก็ได้ อะไรอะ สาม สอง หนึ่ง ไปได้ เฮ้ย ครูไปก่อนนะ ทำไมครูไปก่อน ครูขี้โกงมาก เฮ้ย เอ้ย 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 อย่าไป ไป ไป โอ้โห ครู speed speed ตาม speed ตาม ไม่สน โอ้โห เฮ้ย ครูนำเร็ว ครูนำ ครูนำ ครูนำเร็ว เอ้ย เอ้ย แต่ฉัน แต่ แต่ใจฉันเหมือนจะ อืม อันนี้ เอ้ย ครูอย่าไปนะ ครูอย่าไป อย่าไป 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 เจ็บมือ อย่า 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 อย่ามาซะ โอ้ย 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 เอามา เอา ครู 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 เอ้ย ทำไมครูขี้โกงขนาดนี้ ทำไมครูขี้โกงขนาดนี้ เดี๋ยว เดี๋ยว เฮ้ย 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 ข้างหน้าจะชนะแล้วเนี่ย เดี๋ยวครู ครู รอก่อน ไม่รอ ฉันจะต้องชนะ ไป เฮ้ย ทำไมไปช้าจัง โอ้ อ่ะ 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 ครูชนะแล้ว อ๋อ ยัง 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 ข้างหน้าอีก ข้างหน้าอีกเยอะ อือหือ อ่ะ โอ้โห โอ้ แพ้ โอ้โห ตัวแตก เอาใหม่ เอาใหม่ ทีนี้ผมไม่ยอมนะ เออ ก็มาดี ลูกศิษย์ ฮึบ สาม สอง หนึ่ง ไป เฮ้ ฉันเซเหมือนเดิม อะไร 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 หันมาทางนี้ เออ มีอะไร มีอะไร อึบ ไป อย่าอย่าโอ๊ยไอ้นั่นมันได้ที่หนึ่งแล้วไม่สนครูโกงก่อนนี่ตอนนั้นน่ะ ยืบ speed ไปเร็ว speed ไปเร็ว ลงไปครูอยู่ไหนแล้วเนี่ยครูน่าจะอยู่ข้างหลังแต่ไม่สนก่อนเดี๋ยวไม่ทัน คือ ทำไมที่โรงเรียนมันมีอะไรแบบนี้ด้วยเนี่ยครูอยากให้นักเรียนตายเหรอ ไป โอ้โห โอ้ข้างหน้าข้างหน้าอีกนิดข้างหน้าอีกนิดอีกนิดหรือเปล่าก็ไม่รู้ อือออกจากตรงนี้แล้วโอเคเข้าเข้ามือกันตรงนี้ โอเค อืมเปิดประตู อืบ มาแล้ว อยากเห็นอะครูอยู่ตรงไหนอะ อ๋อโอ้โหทำไม เก่งจังเฮ้สมน้ำหน้าครู เออวินเนอร์โอ้ตรงนี้ ให้เราขึ้นไปตรงนี้เหรออ๋อฉันปีนได้ปีนแบบปีนได้ไงก่อน โอ้โหโอ้โห มีแต่หนามซึ่งหนามเนี่ย น่ากลัวมากเหมือนตอนนั้นเลย เฮ้ยใครจะไปเอ๊ะอ้าวโอ้โหตก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ในชีวิตจริงนี่ไม่น่าจะมีน้องครูที่ทำอะไรแบบ เดี๋ยวนะถึงตอนนี้ฉันก็ยังได้ยินเสียง ได้ยินเสียงกริ่งของโรงเรียนอยู่เลย ไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเค ตรงนี้ละ ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว เออตรงนี้ปีนได้ไหม จะบ้าเหรอจะปีนทำไม เอ๊ะ เดี๋ยวครูทำไมครูถึง ฉันไม่ให้แกผ่านไปง่ายๆหรอก ฉันจะทำให้แกแพ้ไม่มีทางหรอก โอเคมา พร้อมแล้วครู ว้าเฮ้ยทำไมครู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  นี่ฉันไม่สนฉันไม่สน เอ้ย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 โอ้โหไม่ตายหรอกไม่ตายหรอกเออ กดไปโอ้โหหนังสือเหรอหนังสือเราไม่กลัวไม่กลัวโอ้โห ถึงตอนเนี้ยกดแบบกดกดรัวเลย ครูอย่ามาตีนักเรียนสิ ฮึบ โอ้โหถึงยังไงครูก็ไม่ตายหรอกเลือดครูสีแดงแล้วนะ ยืดโดนโดนไปโดนไป สุดท้ายแล้วสุดท้ายโอ้โหทำไมเคียงจากโอ้โห กูหมุนอ่ะตูม เออแค่แค่นี้เลยเหรอ ไม่มีอะไรแล้วเหรอ ถึงตอนนี้ ฉันยังมีอันนี้อยู่เลย เนี่ย เอ๊ะ เดี๋ยวนะ แล้วมันจะไปสิ้นสุดตอนไหนอะแต่ที่เรารู้ นี่มันโรงเรียนนี่ อึ๊บ เปิดประตู โอ้ ไปได้เลยครับ เอ้ย แล้วว่าแต่ใครขับอ่ะ ปกติฉันต้องนั่งตรงนี้ ไปได้เลยครับ ออกไปได้เลย อ่ากำลังขับรถไปครับ มา โอ้ ออกจากที่นี่ได้สักที นะ เรากระโดดดูสิ โอ้โห กระโดดทีมีมานั่งข้างหลังเลย อยากนั่งหน้า โอ้ ในที่สุดฉันก็ออกจากโรงเรียนบ้านนี้สักที ไม่รู้ทำไมครูถึงโหดขนาดนั้น โอ้ แล้วก็ต้องรอ โอ้โห ในที่สุดก็ถึงแล้วบ้านของฉัน เฮ้ย ไหนขอดูหน่อย โอ้ เปิดได้แล้ว เย้ โอ้ อะ ฉันออกจากที่นี่ได้แล้วแต่ เออ แล้วบ้านฉันอยู่ไหนเนี่ย มองซ้ายมองขวาไม่มีเลย เออ งั้นช่างละกัน โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะ แต่ที่รู้ๆ สปีด แล้วก็อันนี้ อยาก อยากรู้จังว่าครูจะเป็นไง อยากไปทัวร์แมปแล้วกัน เออ เออ ไปไปไป เออ ทำไมมันไม่ขึ้น อ๋อ นี่นี่นี่ต้องกดค้าง เออ ต้องแบบนี้ อ๋อ โอเค ต้องแบบนี้ อ่า <laughs> โอ้โห สวยมาก อือหือ อยากกลับโรงเรียนใหม่ เออ แต่ช่างแล้วกัน ไม่ไปละ บาย อุ้ย ตก